นินทาภาษาอังกฤษ แล้วก็วิธีจัดการเบาๆกับคนที่ชอบนินทาเรานะคะ นินทานี่
Gossip, gossip.
นี่ก็รู้นะว่าคุณก็นินทาฉันเวลาฉันไม่อยู่อะ
I know that you gossip about me when I'm not around.
When I'm not around. ปากเปิกไปหมดแล้ว ถ้ากรณีที่เราได้ยินจังๆเลยว่าเขากำลังนินทาเราอยู่ เดินเข้าไปสะกิดเขาสักนิดนึงด้วยความเมตตานะคะ
ด้วยความเมตตานะคะ
Oh, are you gossiping about me again?
Oh, are you gossiping about me again?
นี่กำลังนินทาฉันอยู่อีกเหรอ
Don't you have anything positive to focus on?
นี่ไม่มีสิ่งที่เป็นบวกหรือว่าสร้างสรรค์กว่านี้ที่จะไปโฟกัสกันแล้วเหรอคะเห็นนินทาหลายรอบแล้วอะค่ะ เราก็เลย เป็นห่วงแล้วก็เมตตาด้วยนะคะ รายอยู่นั่นแต่ถ้าพูดลับหลังหรือว่านินทาลับหลังนี่
To talk behind someone's back. To talk behind someone's back. I know that you have been talking about me behind my back.
I know that you have been talking about me behind my back.
นี่ก็รู้นะว่าคุณก็พูดลับหลังฉันมาตลอดอะ
กรณีที่เราต้องเผชิญหน้ากับคนที่ว่าลับหลังเราตลอดแล้วก็ต่อหน้าเรานี่เป็นมิตรแล้วก็รักฉันสงันประหนึ่งว่าเพื่อนสนิทนะคะ ทักทายเขาด้วยความเมตตาเหมือนเดิมเนาะ
Oh, you are talking to me now.
You are talking to me now.
เฮ้ยนี่คุณก็มาพูดกับฉันต่อหน้าแล้วเหรอเนี่ย I thought that you only talked behind my back.
นี่ก็คิดว่าเก่งแต่พูดลับหลังฉันนะคะ
Ruang Rao Man Kun Kun.
หรือมันคุณ
มันมันประคุณนะคะเอาในพันทิปนะคะ แล้วก็อ่ะสวัสดีค่ะ ปิดก่อนนะคะ